เยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีของขวัญวันเกิดย้อนหลังน้องทรีลูกสาวคนเล็ก ไม่อยากให้เขาเห็น เราอยากจะดูหน้าตาลูกสาว เวลาที่เขาได้เห็นของขวัญ เขาจะดีใจแล้วก็เหวอขนาดไหนนะคะ อันนี้แอบเอาไว้อยู่นะคะ ทุกให้ไปปั่นจักรยานรอสามรอบ แล้วระหว่างที่ทำการบ้านเอาสลามเซอร์ไพรส์น้อง เดี๋ยวเรามาดูหน้าน้องกันนะคะ อาส่งมาให้ค่ะ รอชมนะคะทุกคน ตื่นเต้น
เลขเจ็ด
อื
ใส่ผมปลอม
ม
อีกแล้วเหรอ
โอ้ค่ะ เพื่อความสวยค่ะลูก
ทำเสร็จแน่นี้แม่พาหนูไปนะ
ไปไหนคะลูก
ก็ตามที่หนูบอกกัน
ไปซื้อขนมเหรอคะ
อืมใช่ ตรงนี้แม่ยังมีเวลาอยู่ไหม
มีค่ะ วันนี้แม่มีเวลาให้หนูเต็มที่เลยค่ะ มั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะ ตั้งแต่ได้ผมปลอมมา สวยไหมคะ
สวย แต่ขาดหน้าใส
อืม
จมูกยังไม่โด่งเลยอ่ะ
อ่ะทำไปค่ะลูก นี่ลูกสาวขยันจังเลย อ้าว พี่ก็มาให้กำลังใจด้วย เนาะ
นี่อะไรคะ
อะไรคะ หนูอยากได้ใช่ไหมคะ
เขามาส่งแล้วเหรอ
ของขวัญจากคุณอาส่งแล้วเซอร์ไพรส์
เขามาส่งตอนไหน ส่งตอนไหน
มาส่ง
ตอนหนูไม่เห็น เย
แล้วส่งต้อนที่สองไปไหนอ่ะ
อืมเขาก็อยู่นี่แหละครับลูก อ่ะมาดูแม่ช่วยแกะนะคะ ไหนดูสิเอ่ย ถูกใจไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมค่ะลูกน่ารักที่
กรรไกรหรือของมีคมเด็กๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ แกะของขวัญกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาหน้าน้องเลย
เยอะ โอ้ใหญ่มาก
เดี๋ยวก่อนช้าๆค่ะลูก ช้าๆ ดูซิมีสีอะไรบ้าง
หลากสีเลยครับ
แม่
สีส้ม
มีตุ๊กตาอยู่ในนี้
อ่า
หมดกี่บาทเนี่ย
แม่อันเก่าของหนูบริจาคได้ไหมหนูอยากได้อันใหม่นะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณอาเผื่อคุณอาอยู่ดูหนูย้อนหลังหน้าจอขอบคุณสำหรับสลามซะลูก
ขอบคุณค่ะ
สามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี
สิบ่ สิบเลย
พี่นับได้สิบของขวัญอะมาหลายวันแล้วแต่ว่าแม่ไม่มีโอกาสจะได้ทำคลิปก็เลยอยากจะดูสีหน้าลูกสาวสักหน่อยว่าเวลาดีใจจะขนาดไหน
ห้า เพราะว่าพี่สาวชอบสีส้ม
นะ
พี่รีบไปอาบน้ำเปลี่ยน
โอ้
ตุ๊กตา
ชุดอยากมาเล่นสไลม์กับน้อง
ขอดูหน่อยค่ะ
มันโดนกระดาษไม่ได้
อ๋อสีเขียวไข่มุกอ๋อไหนขอดูซิได้กี่ตัวอาตั้งไว้ค่ะน้องสองละคะน้องสองสีส้มที่มีอะไรบ้างโอ้เป็นตัวเลยเหรอคะว้าว
หนูได้ม้ายูนิคอร์นสีม่วงค่ะ
เป็นแผ่นว้าวสวยจังเลยอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองโอ้แม่อยากย้อนไปวัยเด็กเหลือเกินสมัยเด็กๆแม่ไม่มีเล่นอย่างนี้นะคะเนี่ย
หนูไม่รู้อ่ะแม่
สามตัวแล้ ว
ตอนตอนที่หนูจะมาเล่นตุ๊กตาไม่รู้เขาเขามันไปไหนอีกนิดนึง
โอ้ ขี่หวายเขาหลุดเหรอคะไหนสักคะน้องสองใส่เอาไว้ค่ะลูกกระปุกต่อไปสีอะไรเอ่ย
มันหลุด นะคะ
มาแม่ช่วยปิดค่ะมาโอ้แม่อยากเล่นจังเลยขอเล่นหน่อยนะคะ
เล่นได้ค่ะแต่ห้ามให้โดนกระดาษนะเดี๋ยวมันติดแน่นเอาเอาไม่ออก
อุ้ย โอ้ โอ้ยเด็กสมัยนี้นี่เขาเล่นอะไรกันคะเนี่ย
สลาม
สมัยแม่คงจะเล่นเป็นเฮือนน้อยล่ะค่ะลูกอุ้ย
เสียง
โอ้ย
ดูซิตัวต่อไป
อืมมาน้องสองเล่นอะไรอีกตัวต่อไปเนี่ยแกะเลยค่ะลูกตัวต่อไปครับไม่เป็นไรครับอ่ะมันเล่นก็เป็นธรรมดาค่ะลูกอ่ะแกะออกได้แล้วนะ
เดี๋ยวค่อยซักก็ได้
แกะมาเลยค่ะ
ซัก นุสลาสีสวยจังต้องให้โดนกระเบื้องแข็ง
อืมมันก็นิ่มจริงๆเลยเนาะ
ไม่เหมือน
นิ่มจริงๆเลยของเด็กเล่นสมัยนี้เนี่ย
ไม่มีไข่มุก
โอ้ มีไข่มุกด้วยอุ้ยไข่มุกสวยจังเลยค่ะนะให้เพื่อนๆดูหน่อยสิอุ้ยมีไข่มุกแถมเป็นอย่างนี้ด้วยค่ะทุกคนอุ้ยสวย
ติดฝา
มีมีความอยากย้อนวัยไปเป็นเด็กอีกรอบนึงนะคะเนี่ยสี่ตัวแล้วมาแม่ช่วยค่ะอ่ะสีต่อไปค่ะ
ของสองได้เป็นแผ่นแล้วคุณ
เป็นแผ่นเหรอคะไหนขอดูหน่อยค่ะ
สีสวยแม่แต่แผ่น
อืม อยากย้อนวัยไปเป็นเด็กค่ะทุกคนนิ่มจัง
แม่คะเอิมแผ่นนี้คู่กับตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะ ไหนคะอู้ขอดูหน่อยค่ะนี่เลยนี่อาวางไว้ค่ะได้กี่ตัวจะได้นับไหนคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไว้โอ้ มีหน้าล่ะเด็กๆถึงได้ชอบไหนน้องสองมาไม่ช่วยปิดอนุแกะสีต่อไปเลยค่ะลูก
แม่ครับ
ครับ
สั่งรู้นะว่าสลามถ้าเอาถ้าเอาสีส้มกับสีแดงมาผสมกันมันจะกลายถ้าเอาสีเหลืองกับสีส้มมาผสมกันมันจะกลายเป็นสีแดง
อ๋อเก่งจังเลยค่ะนิ่มจริงๆเลยนะทุกคนเนาะนิ่มเนาะนี่อะไรนี่
นี่สีเหลืองก็มีไข่มุก
โอ้มีด้วยเหรอคะเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ โอ้ย นี่ สวยจังเลยมีไข่มุกแถมมาด้วย
แต่ แต่สีแต่สีรูปแต่สีรูปแบบนี้จะไม่มีไข่มุกค่ะ
อืม อ๋อไม่มีเหรอคะไหนอู้ทำไม
เพราะว่าสีนี้เข้มกว่าสีแบบเล็ก
โอเค ได้กี่ตัวแล้วคะนั่น แม่ช่วยนะคะอุ้ย
อ่ะ
แล้วเอามาทำอะไรได้บ้างล่ะคะเนี่ยแป้งสลามนะคะ
ตั้งเวลา
มันเล่นได้
เขามาเล่นอะไรกันเล่นได้
ได้ยืดแล้วก็ปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้
มันเป็นรูปอะไรก็ได้เหรอคะ
แต่มันตั้ง
แต่มันจะไม่ล้มหรอ
ไม่ล้นแต่ต้องติดพื้นต้องติดพื้นอย่างเดียว
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวจะลอง มาถ้างั้นแม่จะลองว่าปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้
เอาสีม่วง
อืม
ได้ม้ายูนิคอร์นอีกตัวแล้ว
อ้าวโอ้ยของชอบเด็กๆเลยได้กี่ตัวแล้วคะเนี่ยอาม่าหนึ่งตัว สองตัวสามตัวอ่ะ ตรงนี้ละกัน
ไหน
อืม
อุ้ยหนูได้เป็นตัวสีม่วง
อุ้ยอันนี้หัว โอ้ยไหนหัวสวยจังเลย
เราต้องอยาก หัวมีด้านเดียว
โอ้ยมีหน้าล่ะเขาอยากได้ เป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน
แม่ครับ
ลาหนูได้ตัวสีม่วงค่ะ
แม่ครับ
สวยจังครับผม
ของขอเล่นคารามอากระปุกนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ มีไข่มุกด้วย ไข่มุกสวยๆ
นะคะคารามสี
เด็กสมัยนี้นี่เขาได้อะไรเล่นกัน น่ารักน่ารักเนาะ
เยอะ เยอะ
เพื่อนๆล่ะคะเพื่อนๆเคยเล่นสลามไหมคะ
มีแต่ช่องโฟกัสแอบฟินค่ะได้เล่นด้วย
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ เม้นมาบอกกันบ้างนะคะทุกคน อืม นี่ไข่มุกไข่มุกสวยๆ โอ้หลายสีเลยนี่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 ไข่มุกสวยมาก
แม่ครับสลามของเป็นลูกโป่ง
ว้าวไหนคะไม่ใส่ให้เอาอีกสองสีดูสิคะได้มาสีอะไร
นี่เหลืออีกสีเดียวสี
อืม
แถมยังคนละสีด้วย
เขียว
เอาแล้วอันนี้ล่ะคะไม่แกะเหรอเอาน้องสองแกะมาพี่มา
เฮ้ยมันมีอยู่นี่หนูลืมค่ะแต่ต่อไปอ่ะ
เอามีเอา โอเค งั้นแม่แกะอันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้เป็นแผ่นสีชมพูแม่
มัน มัน มันมันแกะตุ๊กตาแล้ว
เอาแกะแล้วอู้แม่ลืมไปเอ้า
นี่ค่ะสีเขียว
อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง อืมหอมจังค่ะลูก
หอมอยู่แต่ถ้าถ้าจับสลามแล้วเอาไปเข้าจมูกเกือบนะคะ เกือบตายแต่ว่าก็ไม่ตายค่ะ
อุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะโอ
เกือบแต่ไม่ตาย
เจ้าจ๋าเล่าให้ฟังว่าคนที่เล่นสไลม์และดูดเข้าไปอ่ะ
้
เขาเกือบตายเลย
นี่สีเขียว อืม
แผ่นสีชมพูอยู่ไหน
สีชมพู
นี่ไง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 
ไหนมาดูสิ
เป็นผมสีแดง
อืมเป็นผมสีแดง
หอมนะ
อันนี้เป็นผมสีเขียว
แป๊บนึงค่ะลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อื
สิบตัว
ม สิบตัวไข่มุกสวยๆไข่มุกหมดแค่นี้เหรอคะลูกอ๋อไม่ได้แกะสีนี้ด้วยใช่ไหมคะ
สีชมทุกสีสีอ่อนจะไม่แถมไข่มุกมานะ
อืม อุ๊ยแล้วกระปุกนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะลูกฝาใครทำหล่นแตก
ตอนนั้นหนูถือสลามไม่ดีค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยหล่นหน่อย
ต้อง อ๋อถ้างั้นหนูต้องระมัดระวังนะคะ
อื ม
อืม
ทีนี้เอาเอาไข่มุกอบหมดแล้ว อืมสีชมพูสวยจัง
ดูสิ
ให้สีอะไรคะ
เล่นอะไรกันเอ่ยเด็กๆอ่ะโอ้ยติดมือไปหมด เฮ้ย
ไข่มุกเหรอ เธอดูดิ
แม่ลูกถามว่าแม่มีเวลาให้หนูไหม ลูกๆของเรานะก็ไม่ได้ขอเวลาเราทั้งวันนะสิบนาที ขอแค่แม่เล่นกับหนูนิดนึงนะคะนี่ก็เป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะพาลูกห่างทีวีจะได้มีกิจกรรมภายในครอบครัวเนาะเสริมความรักสร้างความสุขกับลูกๆนะคะ
บางทีลูกก็บ่นว่าแม่ไม่มีเวลาให้หนูเลย ขายของอย่างเดียว
วันละนิดวันละหน่อยนะคะห้านาทีสิบนาที
คุณแม่บอกว่า ถ้าดูทีวีเยอะเกินไปตาจะเป็นกุ้งยิงแต่คุณแม่ปรับระดับใหม่แล้วว่าให้ดูแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักสายตาด้วยไปอ่านหนังสือทำการบ้าน
ใช่ค่ะ สลับกันเล่นเนาะลูกเนาะอ่านหนังสือบ้างเล่นบ้างปั่นจักรยานบ้างเนาะอ่านทั้งสองใส่เลยค่ะลูก เพื่อนๆล่ะคะมีกิจกรรมอะไรเล่นกันคะมาบอกกันบ้างนะคะ
อุ๊มีเพชรแล้ว
สำหรับคลิปนี้ บายบายไปก่อนนะคะหนูบายบายเพื่อนด้วยค่ะ